ขอทางผู้ว่าหน่อยครับพี่
ขอเรียนเชิญคุณรัตนาปีดาภิวัฒน์วรพันธ์ลงนะครับ ได้ถวายเครื่องไทยธรรมเจ้าคุณสมเด็จ พระพุทธรัตนวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมวัดเครือวันวรวิหารครับขอเรียนเชิญครับ ครับ และขอเรียนเชิญนะครับท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้ถวายเครื่องไทยธรรม ประธานสงฆ์เจริญพุทธมนต์คณะผู้บริหารอีก9ท่านขอเรียนเชิญครับ ครับขอเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท
ครับขอเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมครับ
จริงๆขอเรียนเชิญพี่น้องชาวนครปฐมนะคะด้านนอกค่ะเดี๋ยวจะเป็นพิธีบวงสรวงเทพยดา ตอนนี้นะคะก็จะเป็นพิธีเจิมประตูนะคะโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธรัตนวชิรมุนีค่ะวัดเครือวันวรวิหารนะคะ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธรัตนวชิรมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมวัดเครือวันวรวิหารนะคะได้เป็นประธานในพิธี สำหรับพิธีเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นพิธีเจิมประตูโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธรัตนวชิรมุนีวัดเครือวันวรวิหารนะคะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วอันนี้ทาง marketing จะรู้เรื่องไหมเอาเรื่องใน10 นาที
ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะได้ดีขอความร่วมมือถอยหลังนิดนึงนะคะขอความถอยหลังอีกนิดนึงค่ะขอความร่วมมือในการถอยหลังนะคะเราจะได้ ตรงเวลานะคะขอความร่วมมือประชาชนชาวนครปฐมนะคะถอยหลังนิดนึงนะคะ เราจะได้เริ่มกันตรงเวลาค่ะตอนนี้ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมนะคะยินดีอย่างมากที่จะได้ต้อนรับชาวนครปฐมรวมถึงชาวจังหวัดใกล้เคียงชาวจังหวัดราชบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะหรือทุกท่านทางภูมิภาคตะวันตกหันหน้าเข้าสู่ทางประตูศูนย์การค้านะคะเซ็นทรัลนครปฐมค่ะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารนะคะบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนท่านผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ไม่ได้ก็มาทำงานไม่ได้ละ โอ้
ได้มาดู
จะการทำไงล่ะ
ที่จะถ่ายรูป
ไม่ได้ก็มาทำงานไม่ได้ละโอ้ จะการทำไงล่ะ เข้าไปเลยครับ
ท่านผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐม
ไม่ได้ก็มาทำงานไม่ได้ละ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
โอ้
ได้มาดู
จะการทำไงล่ะ
ที่จะ ถ่ายรูปแล้วก็ทำพิธี
เรียกคนอื่นให้การ
นะคะที่จะ ประชาชนชาวนครปฐมขอความร่วมมือยังถอยหลังอยู่นะคะยังถอยหลังอยู่นะคะยังไม่ เดินขึ้นมานะคะขอความร่วมมือนะคะขอความร่วมมือนะคะ พี่น้องประชาชนชาวนครปฐมอดใจรออีกนิดเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะพิธีเปิดแล้วเพื่อให้พิธีเป็นไปอย่างตรงเวลานะคะตรงเวลาขอทุกคนให้ความร่วมมือนะคะ เราจะให้ทุกอย่างเป็นไปตรงเวลานะคะ
ครับผม พร้อมครับผม
เราจะนับถอยหลังไปด้วยกันขอความร่วมมือประชาชนนครปฐม ช่วยเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้เด็กเข้ามานะคะรอนิดนึงค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะอีกนาทีเดียวอดใจค่ะเริ่มทางยามดีนะคะ
ครับผมครั้งนะครับ1 2 3ครับสวยงามครับ1 2 3 ครับ
เอาละค่ะอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ ช่วงเวลาแห่งความสุขปฐมบทแห่งความสุขณศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วและขอขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นพยานร่วมกันในการสร้างความสุขสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐมไปร่วมกันในวันนี้นะคะอีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปด้วยกันนะคะ เอาละค่ะเราจะนับถอยหลังไปด้วยกันแล้วนะคะ 5 4 3 2 1และตอนนี้นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนและศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งดันเข้ามานะคะรอสักครู่ประตูหน้าเปิดแล้วก็ค่อยๆทยอยกันเข้าไปสู่ความสุขค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ ไม่ผลักกันนะคะไม่ผลักกันนะคะ
เละ เต็มมือถือหมด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้เกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่กับเซ็นทรัลนครปฐมปฐมบทใหม่ของความสุขทุกมิติแลนด์มาร์คยิ่งใหญ่ที่สุดในนครปฐมยกระดับเมืองศักยภาพประตูสู่ภาคตะวันตกในรูปแบบ Mixed Use Model ใหม่พื้นที่กว่า 100 ไร่ครบครันด้วยศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าโรงแรมคอนโดบ้านเดี่ยวและครั้งแรกกับ Multi Generation Space ค่ะ4 ไร่ใจกลางโครงการให้ทุกคนในครอบครัวใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพร่วมกันบุกเบิกเมืองศักยภาพสู่การเป็นประตูสู่ภาคตะวันตกยกระดับการใช้ชีวิตของคนนครปฐมทุกท่านนะคะจะได้พบกับปฐมบทใหม่ค่ะของความสุขแห่งการช้อปปิ้งด้วยดีไซน์การออกแบบที่สะท้อนอัตลักษณ์อันโดดเด่นของจังหวัดรวมทั้งทั้งแบรนด์ดังระดับโลกกว่า 500 แบรนด์ชั้นนำและบริการที่ดีที่สุดพร้อมเป็นแบรนด์นะคะสร้างการเติบโตภาคธุรกิจร่วมกันนั่นเองนะคะแล้วก็ในวันนี้ค่ะเรามาพิธีเปิดให้บริการทุกท่านแล้วช่วงเป็นอีเวนต์โชว์พิเศษของยาเกิดทองความสนุกร่วมสวิงแล้วนะคะซึ่งจะทำลายสถิติ Asia Book of Records ในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยแล้วก็มาพร้อมกับโชว์ The New Morning Celebration นะคะโลโก้ความศิวิไลใหม่แห่งนครปฐมการเฉลิมฉลองปฐมบทใหม่แห่งของความสุขผ่าน Projection Mapping and Lighting Show นั่นเองที่ร้อยเรียงเรื่องราวเสน่ห์อัตลักษณ์นะคะความภาคภูมิใจของคนนครปฐมอย่างองค์พระปฐมเจดีย์ดอกแก้วดอกไม้ประจำจังหวัดโซนของ นอกจากนี้นะคะยิ่งใหญ่การเต้นสวิงแดนเรียกเข้ากับเรื่องราวความสุขใหม่ที่มาของคนนครปฐมนั่นเองที่เข้ามาเติมไลฟ์สไตล์ในทุกด้านของชาวนครปฐมนะคะที่ไม่ไหลในการตลาดทั้งแสงสีเสียงและที่ไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเชิญ
เดี๋ยว พระเอกอ่ะ อ้าวหายหาย พระเอกหาย พระเอกหาย
แล้วก็มีข่าวดีค่ะที่เราได้ร่วมเฉลิมฉลองนะคะเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมเราก็ได้โปรสิ่งดีนะคะรวมถึงโปรโมชั่นมาให้กับทุกท่านมากมายด้วยนะคะซึ่งใครที่เป็นสายชิมค่ะวันนี้นะคะจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ค่ะพบกับความอร่อยอร่อยสุดทุกเมนูชูวัตถุดิบท้องถิ่นนครปฐมนะคะที่ทางศูนย์การค้าเขาได้นำอาหารต่างๆเป็นเมนูพิเศษไว้ให้กับทุกท่านได้ลองชิมค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะบาร์บีคิวพิซซ่ากับเมนูยำ
เข้ามาอย่าง เอ้าไอเราก็รออยู่ มากับน้องสาวมากับน้องสาว น้องสาว
สายแซลมอนน้ำปลาร้าน้ำลายยวนกับเมนูยำส้มโอโคยเตะค่ะกับเมนูโคโค่ซีรีส์นะคะที่นำมะพร้าวนะคะมาทำเป็นเมนูโคโค่มิลค์ทีแล้วก็โคโค่แบล็คทีนั่นเองนะคะแล้วก็ร้านซาก้าค่ะกับเมนูไก่ย่างสูตรโทเมโลน้ำส้มโอสูตรชื่นใจ ซาก้านั่นเองค่ะแล้วก็แหลมเจริญซีฟู้ดนะคะกับยำส้มโอกุ้งสดนะคะอื่นๆมากมายนะคะที่ร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้อีกด้วยค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะได้ไปลองชิมกันนั่นเองแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นค่ะการช็อปนะคะสำหรับสมาชิก1วันนะคะช็อปครบทุกผลิตภัณฑ์500 บาทลุ้นรับรถยนต์มาสด้า2นะคะ WE Ride Sport แล้วก็ช็อปครบ5,000 บาทค่ะรับฟรีเป็นปิกนิกแบบนะคะดีไซน์พิเศษจำนวน1ผืนมูลค่าเพียง200 บาทอีกด้วยค่ะแล้วก็เติมสุขฟินต่อนะคะกับเซ็นทรัล X ค่ะที่เซ็นทรัลนครปฐมบอกที่หลังค่ะสมัครสมาชิกใหม่รับทันทีกับ X Welcome Pack นะคะจากร้านโตโยต้าโตโมโคเตะกาก้ากล่องที่2ค่ะร่วมสนุกที่บูธเซ็นทรัลเราก็
<laughs> <laughs>
ค่ะ
ลูกค้า295ด้านหน้านะคะ295ด้านหน้าเหลือตัวละ200ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หมดแล้วหมดเลย หยิบได้ทันคือทัน หยิบไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าหยิบได้ทันนะคะ ทุกบินค่ะวันนี้ทุกบิน ทุกบินลูกค้า
ลูกค้านะครับที่ออกมือตอนนี้ต้องขอประทานอภัยนะครับเป็นรอบเที่ยงเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องที่นั่งและสับปะรดนะครับเราแจกตั๋วนะครับ ขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านนะครับที่อยู่บริเวณใจเครื่องนะครับขอความร่วมมือลูกค้านะครับออกจากบริเวณบันไดเลื่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทุกท่านนะครับ นะครับสำหรับลูกค้าที่นะครับชมรอบเที่ยงนะครับสำหรับเรื่องที่นั่งและสับปะรดนะครับตอนนี้ที่ต่อคิวอยู่นะครับลูกค้าสามารถออกจากบริเวณเข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยและซื้อเข้าไปได้เลยในราคาพิเศษตอนนี้ที่นั่งนะครับหมดแล้วนะครับรอบเที่ยงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
ที่นั่งนะครับหมดแล้วนะครับที่โรงแรมแตก
วันนี้ของรางวัลใหญ่มาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เติมเงิน300 บาทขึ้นไป เติมเงิน300 บาทขึ้นไปจับฉลากฟรีหนึ่งครั้งนะคะ รางวัลใหญ่มีให้จุกๆค่ะวันนี้ ตุ๊กตา พวงกุญแจน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ลองได้เงินในบัตรไม่มีวันหมดอายุนะคะ ใช้ได้ตลอดเลย อายุใช้ได้ตลอดค่ะ ลูกค้าแวะมาก่อนก็ได้ นะคะสอบถามวิธีได้เล่นกับพี่ๆพนักงานได้เลยค่ะ สอบถามวิธีเล่นกับพี่ๆพนักงานได้เลย จับฉลากฟรีวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะจับฉลากฟรีวันนี้วันเดียวเท่านั้น เติมเงิน100 บาทขึ้นไปเราแถมพิเศษในงานเล่นเกมนะคะเติมเงิน100 บาทขึ้นไปเราแถมโบนัสเล่นเกมนะคะทุกเตะนะคะทุกเตะการสลากค่ะ 100 บาทแถมฟรี เติมเงิน300 บาทขึ้นไปนะคะจับฉลากฟรีนะคะ วันนี้ ของเล่นนะคะ
ตอน บ่ายโมงครึ่งและบ่ายโมง40นะครับก่อน1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้รอบนี้หมดแล้วนะครับ